เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับและตอนนี้เราอยู่กับนักอ้วนพาทัวร์นะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อไหนให้ทาย ดูออกไหมโอเคไม่บอกช่างมัน วันนี้เราจะพามาล่าชะโดกันนะครับผมชะโดมีบ่อไหนบ้างคิดกันเอาแล้วกันโอเคน่าจะจำกันได้แหละนะครับเราพามาล่าชะโดกันที่บ่อเอเวอร์เกรดนะครับบ่อสิบแปดโดยเหยื่อที่เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับผมเป็นเหยื่อที่ไม่มีใน choice ที่เขาแนะนำมานะเราจะมาปลดล็อกกันเหยื่อที่เราเอามาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องกบสีชมพูนะครับมองเห็นไหมเนี่ยอุ้ยดุกดุกดุกดิ้นใหญ่เลยนี่ไงล่ะน้องกบสีชมพูตัวนี้นะครับผมเป็น frog popper นะ เดี๋ยวเราจะมาลองโซโล่น้องดูว่าน้องโดจะกินเปล่านะครับแล้วก็เหยื่อเอามาอีก สองสาม ตัวนะเป็นเหยื่อผิวน้ำทั้งเส้นเลยโอเคเดี๋ยวลองมาล่ากันชาโดจะเป็นหน้าตายังไงนะชาโดบ่อนี้มีถึงไซส์ trophy เลยนะครับต้องดูก่อนว่า trophy จะมีไซส์ถึงไหนบ้างนะสี่โลห้าโลถึงไหม เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเราจะ action แบบยั่วๆมายั่วๆกบใส่ตูดมาสวยๆไม้เดียวเอาเลยไหมบรรยากาศดีๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้แดดเปรี้ยงป้าง ต้องเอาแล้วปะหมุนช้าๆมาหมุนเบอร์หนึ่งพอ กด action ทีๆแล้วเหยื่อ popper ตัวนี้เป็นเหยื่อกันสวะด้วยนะครับกบตัวนี้ตีเข้าป่าบัวได้เลยครับไม่ติดแน่นอนเบ็ดมันหงายท้องนะ นี่ไงล่ะผลลัพธ์ใช่ว่าทุกครั้งที่เราตีเบ็ดมันจะได้ผลเสมอไปเออนักตกปลาก็น่าจะรู้กันมันก็ต้องมีว่าวกันบ้างเลยเนาะ ใครจะมาหมานทุกไม้ นี่แค่ไม้แรกเท่านั้นหมุนเบอร์สองดีกว่าเร็วขึ้นหน่อยช้าไปเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น ไม้ที่สองก็ยังคงว่าวนะครับทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายนะครับมันทำให้เราเขาเรียกอะไรฝึกตนเป็นคนอดทนมากขึ้นเกมตกปลานะครับที่ simulator ขนาดนี้ ต้องยอมรับว่ามันไม่ง่ายอยากตีแล้วกินไว้พวกมึงก็ไปเล่น Roblox เดินกันต่อไปครับผมเดินตีทั่วบ่อไปเลยตรงนี้แล้วกันนี่ไม่ต้องหลบสว่างก็ได้นะมันตีนั่นสว่างได้ไอเราก็ลืมแล้วจะหลบ จะหลบมุมอย่างเดียวเลยตรงนี้ก็เคยได้นะแต่ไม่ได้ใช้อันนี้ใช้แบทจิกตีแบทชาโดกิน อันนี้ลองใช้กบดู เนี่ยมีเสียงเพื่อนมันร้องด้วย อุ้ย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 เต็มไม้เต็มปากเต็มคำนะมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรครับถ้าฉวัดเฉวียนดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนยังไงก็แบดนะครับแต่อันนี้มันทรงมันดูทรงมันไม่ได้ปาดซ้ายปาดขวาขนาดนั้นอะถ้าเป็นแบดอะมันจะสะบัดซ้ายสะบัดขวาเยอะๆเออแบดว่ะแบดแบดแบด ผมแบดอ้วนด้วยทุกคนอ้วนตับเลย สองจุดห้า กิโล สองจุดหก กิโล รัดมาแบด trophy เลยนะแถวนี้มันดงเขานะ ผมเคยได้ห้าผมเคยได้ห้ากิโลก็ตรงนี้แหละ ห้าจุดสี่ มั้ง ห้าจุดสี่ หรือ ห้าจุดสาม โลนี่แหละถ้าเจอไซส์ใหญ่จริงๆไอ้แบดบ่อนี้มันจะชอบว่ายเข้าตัวนะระวังนะเอ็นหย่อน หลุดได้เลยนะอุ้ยอุ้ยไล่ไล่ไล่อืม ฟองน้ำแตกปุ๊บเลยเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วที่เดิมตรงนี้มันเดือดจริงๆว่ะ ตรงนี้มันเดือดจัดจริงๆอือหือเสียงมอไซค์ข้างนอกเข้าไหมแน่เลยเนี่ยเข้าไหม เข้าแหละกูว่าเต็มตีนตัวนี้ขอดูหน้าน้องหน่อยเดินไปรับน้องหน่อย โอ้โหลอกดังอ่ะลอกดังอ่ะไหนอ่ะ อุ้ยเจอตัวเจอตัว กูยังคงเป็นแบดครับทุกคน ตรงนี้ตีไม่ได้ละเฮ้ยเฮ้ย อ๋อแบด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  แบดหูยังใหญ่เลย ใหญ่กว่าเมื่อกี้กันนะเนี่ย โว้ยเชี่ย unique เลยเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำ เนี่ยดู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 เนี่ยไข่เต็มท้องเลยทุกคน อ้วนตับเลยมันไข่หรือขี้ไม่รู้ทำไมมันไปเป่งเป่งเป่งตรงตูดมันอย่างนั้นนะโอเค รู้สึกว่าเราจะผิดเป้าหมายนะ โอเคมุมล่างสุดน่าจะไม่มีอะไรแล้วได้แบทแค่สองตัวเองเนาะ ยังไม่เจอหน้าชาโดเลยเดี๋ยวเราลองไปมุมใหม่ดูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวแล้วนี่ไงล่ะโอ้ยเชี่ยดำปีเลยเมื่อกี้ยังไงก็ใช่ โอ้ยยังไงก็ใช่เมื่อกี้ หางดำเลยเห็นปะทันเห็นไหม น่าจะทันเห็นนะผมจังหวะผมซูมดูพอดีอะ ตัวดำๆอะ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วเว้ยไม่มีทางเป็นปลาดุกอยู่แล้วได้ได้ได้เจอตัวเจอตำแหน่งแล้วนี่คือน่าคือ the best ละตรงเนี้ย ได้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 เจอกันเจอกัน ถ้าอย่างเงี้ยก็เจอกัน แบบนี้สมบูรณ์แบบ นี่ไง โอ้ยไม่ติดไอ้เหี้ยโอ้ เอาใหม่ลูกเอาใหม่ไล่อีกทีขอไล่อีกที ขออีกทีขอโอกาสหน่อย เกงรอแล้วเกงคอรอแล้ว โอ้ยแบดไอ้เหี้ยแบดเห็นเลย โอ้โหกินง่ายกินได้ โอ้ butterfly ดูลายพอยมาเลยเหลืองอ่อยเลย โอ้โห ไม่เอาดิน้องไม่เอา น้องอย่ากวนปลาพี่ดิ พี่จะเอาพี่โดไม่ไม่เอาน้องบัส ขอพี่โดขอพี่โด ไอตัวเมื่อกี้ใหญ่ๆมันขึ้นมาอีกรอบดิ เฮ้ยเชี่ยอันนี้มันอันนี้มันทำไมมันแดงๆอ่ะมันดำๆแดงๆอ่ะ alligator ปะเนี่ย มันดำอยู่แต่มันออกแดงๆอ่ะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย alligator โอ้โห มันไม่ใช่มันไม่ใช่ชะโด alligator gar นี่อ่ะฟลอริดาสองโลเนี่ยโอ้ตาย เอาอีกแล้ว bass อีกแล้วโอ้แม่เจ้า bass กินดีเกิน มา มา มาแล้ว ถูกแน่กูบอกเลยรอบเนี้ยดำปีขนาดนี้ ไม่แดงด้วย ถูกแน่ขอดูสีหน่อย ใช่แน่ผมว่า นี่ไง นี่ไง เย้ถูกตัวแล้วเจอกันสักทีไอ้หนุ่มมึงกัดเป็ดกูหลายรอบมาก สองโล โอ้โหกว่าจะเจอ อุ้ยกว่าจะเจอตัวทุกคน กว่าจะเจอตัวน้อง พี่มันของจริงอ่ะพี่มันของแท้นะ สองโลก็ถือว่าเจอตัวนะครับทุกคน โอเคทุกคนเอาล่ะ ไหนๆก็ ไหนๆก็ได้น้องชะโดมาแล้วนะครับหรือโบฟินของเรานั่นแหละนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถือว่ามาสนุกสนุกด้วยกันเนาะ เผื่อใครสนใจอยากจะตามมาตกด้วยก็ตามมา หาเหยื่อที่มันกินมาแล้วกันนะอันนี้เหยื่อแม่งไม่ค่อยกินเลยจริงๆมีแต่ปลาอื่นกวนเนาะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ